บอสโจลั่น บ่ได้โกรธบ่ได้เกลียด หลังจากพระเอกโบ้วัชระ ประกาศขึ้นเวทีระเบียบวาทะศิลป์ แถมทิ้งท้าย ยินดีกับน้อง และบอกว่าโบ้วัชระเป็นคนดีมากๆ ตั้งแต่ร่วมงานกันมาค่ะ
คนว่าได้เว้ากันแล้วได้เว้ากันยังบ่ได้เว้ากันก็ได้เว้ากันซ้ำพี่น้องเห็นเนี่ยแหละซ้ำคลิปที่ผมซื้อทอดออกไปนั่นแหละพออยากพักว่าสารต่อทั้งบ้านก็มีแค่นั้นครับเราไม่ได้ว่าโบอยู่ใส่เฮาก็ดีใจนะเมื่อเขาพอโบนิสัยดีด้วยใส่ก็เป็นน้องก็แค่นั้น พี่น้องได้เห็นข่าวแม่นบ่ครับ ได้เห็นข่าวเรื่องพระเอกโบแม่นบ่ครับพระเอกโบก็คือนิสัยดี ผมเลยว่าโบนิสัยดีมาก นะครับ น้องโบนิสัยดีมากเด้ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันน้องโบนิสัยดีไอหักหักมากๆนี่แหละโบนี่ นะครับ แล้วถามว่าโบแล้วก็ว่าได้เว้ากันแล้วได้เว้ากันยังบ่ได้เว้ากันก็ได้เว้ากันซ้ำพี่น้องเห็นเนี่ยแหละซ้ำคลิปที่ผม ซื้อทอดออกไปนั่นแหละคือเตยล่าจบแล้วเขากำลังสิเข้าบ้านเพราะว่ามันอยู่จนสอดแจ้ง โบนิสัยดีครับนิสัยดีมาตลอด ส่วนโบไปยุ่ใส่ไอ้ายก็บอกว่าคือโบก็เป็นน้องไอ้ายให้เขาครับ โบก็เป็นน้องพี่เหมือนเดิมแต่นั่นแหละให้อยากให้พี่น้องทำใจว่า วงการเก่าไปไม่มามันเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าโบมาพูดกับพี่ นะครับว่าโบที่โบไปใส่ ภายในหนึ่งปีที่เหลือสัญญาว่าโบกับเคลียร์ค่าสัญญานี่พออยากพักว่าสารต่อทั้งบ้านก็มีแค่นั้นครับคือคือน้องว่าจากนั้นก็แล้วแต่น้องเขาเสียน้องไงครับเราไม่ได้ว่าโบอยู่ใส่เขาก็ดีใจนะเมื่อเขาพอโบนิสัยดีด้วยก็เป็นน้องก็แค่นั้น นะครับเราบ่มีเมียงที่จะไปว่าให้ กับบ่อยากให้ นะครับ แต่น้องว่าแบบใดแล้วพี่น้องก็ก็ได้ฟังหรือพี่น้องก็ได้เห็นแต่ว่าผมที่ว่าตามที่แบบว่าที่คุยกับน้องวันนั้น นะครับ ศิลปินมันเก่าไปไม่มา มันเป็นเรื่อง ธรรมดา นะครับ บ่ต้องไปว่าให้กันดอกนะครับบ่อยากให้ว่าให้กันคือให้ คือพี่น้องจะได้กะ กับเมืองเรากะเนาะ ดีใจเด้ผมยังดีใจน้ำน้องเด้ถ้าน้องคิดว่าไปได้ดีไปได้สวยขึ้นอยู่วงเวทีใหญ่ๆหรือคิดว่าจะเลื่อนหน้าที่การงานดีใจครับเพราะว่ายังไงก็น้องเรา ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดได้พี่น้องก็ไม่ต้องโกรธไม่ต้องเกลียด นะครับเดินหน้า สู่กันต่อไป เออในวงสาวน้อยเพชรแพงของดียังมีอีกเยอะ
บอสโจ ออกมาไลฟ์สด พูดคุยกับบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ เกี่ยวกับกรณีหนุ่มโบ้วัชระ ที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลณตอนนี้นะคะ บอสโจบอกว่า ตั้งแต่อยู่กับน้องโบ้วัชระมา น้องเป็นคนดีมากๆ น้องตั้งใจทำงาน และการที่ศิลปินสิไปอยู่วงใดค่ายใด มันก็เป็นความพึงพอใจของตัวศิลปินนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเอง บอสโจพูดออกมาแบบนี้คือสุดยอดมากค่ะ บอสโจบอกว่าในวงการหมอลำ ศิลปินเก่าไปใหม่มา มันก็เป็นเรื่องปกติในวงการหมอลำ ซึ่งน้องโบ้ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นศิลปินในวงการหมอลำ น้องก็อยากมีเส้นทางของน้อง น้องก็อยากมีอนาคตที่ไปข้างหน้า ซึ่งน้องก็อยากหาประสบการณ์จากตรงนั้นตรงนี้ที่น้องคิดว่าน้องสิเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มากที่สุด ซึ่งบอสโจบอกว่าการที่ได้มีคนถามมากมายเข้ามาถามบอสโจว่าได้คุยกับโบ้บ่ได้คุยกับโบ้บ่ว่าโบ้เนี่ยสิอำลาไปขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์บอสโจก็บอกว่าได้คุยเท่าที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะได้คุยซ้ำที่ซุมเฮาเห็นนั่นล่ะซ้ำที่บอกไปบอสโจก็บ่ได้ว่าอิหยังน้องถ้าน้องสิไปขึ้นกับเวทีระเบียบวาทศิลป์เพราะตลอดระยะเวลาที่โบ้ทำงานกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาน้องเป็นคนตั้งใจทำงานมาตลอดและน้องก็เป็นคนดีมากๆและบอสโจก็บอกว่าอวยพรให้น้องให้น้องไปได้ดีที่สุดและกลับไปอยู่ไสก็ยังเป็นน้องอ้ายคือเก่านี่คือหัวใจของนักบริหารค่ะพี่น้องบอสโจผู้มีแต่ให้บอสโจผู้มีแต่เคารพการตัดสินใจของคนอื่นบอสโจบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยดราม่าไปว่าน้องเออว่าลงจากเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วไปอยู่ระเบียบวาทศิลป์บอสโจอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นสัจธรรมค่ะพี่น้องศิลปินเก่าไปใหม่มามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นสัจธรรมของวงการหมอลำอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ให้ทุกคนคิดเหมือนบอสโจแล้วใจจะได้สบายเนาะเพราะว่าพอบอสโจเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ดีใจกับน้องโบมากๆที่น้องได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่เออไปได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากพ่อเอ๊ะซึ่งบอสโจบ่ได้มีความโกรธความเกลียดความเครียดแค้นอิหยังบอสโจมีแต่คำยินดีให้กับน้องเพราะตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาบอสโจกับน้องไม่เคยมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจอะไรกันเลยเพราะบอสโจบอกว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่นิสัยดีมากๆตั้งแต่อยู่กับสาวน้อยมาและน้องก็ตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตัวเองมาโดยตลอดและมื้อสิไปน้องก็ไปอย่างถูกต้องอ่าน้องมากราบมาลามาขออำลากับบอสโจในมื้อปิดฤดูกาลซึ่งมันก็บ่มีงานแล้วเนาะพี่น้องปิดฤดูกาลวันที่สิบ สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาน้องก็ได้มาอำลาซึ่งเรื่องของสัญญาที่บอสโจบอกว่าอาจจะเหลือหนึ่งปีแต่น้องก็ได้มาคุยมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วมันบ่ได้มีปัญหาอิหยังกันเลยและการที่น้องไปอยู่วงอื่นก็ยังเป็นอ้ายเป็นน้องกันคือเก่าเป็นพี่เป็นน้อง น้องโบ้ก็ยังสามารถกลับมาทำงานกับบอสโจได้เหมือนเดิม ถ้ามื้อหนึ่งเอ่อคลิกตรงกัน สายบุญถึงกันน่ะพี่น้อง ก็คือถ้าสมมุติว่าความอ่าคิดเห็นตรงกันกลับมาหากันอีกก็ได้ มันก็เป็นได้ เพราะว่าการที่ศิลปินสิไปสิอยู่คณะนี้ไปขึ้นคณะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติบอสโจบอก แต่ถ้าสิให้ไปโกรธว่าน้องไปอยู่ระเบียบนั่นบอสโจเพิ่นบอกว่าบ่โกรธเพราะเพิ่นมีแต่ความยินดี เพิ่นเป็นผู้บริหารระดับระดับหัวใจเพชรน่ะพี่น้อง เพิ่นมีแต่ความยินดีให้กับลูกน้องที่ไปได้ดี ทุกคนมีเส้นทางฝันของตัวเอง เข้าใจหนุ่มโบ้ที่สุดก็คืออยู่ที่ไหนก็เป็นโบ้วัชระคือเก่า แล้วก็บอสโจเนี่ยก็เป็นต้นแบบของหัวหน้าวงที่สนับสนุนบุคลากรในองค์กรทุกคน เพื่อให้ไปได้ดีที่สุด บอสโจไม่ดองไม่ดองใครไว้เพื่อให้ตัวเองเอ่อประสบผลสำเร็จ บอสโจพร้อมให้ทุกคนประสบผลสำเร็จไปนำกัน ถ้าคิดว่าน้องคิดว่าถ้าน้องไปอยู่ระเบียบแล้วน้องได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น ได้ความรู้ได้วิชาเพิ่มมากขึ้น บอสโจก็มีแต่ยินดีกับน้อง แล้วก็วงสาวน้อยนี่ก็ยังมีศิลปินอีกมากมายหลายท่าน ที่ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยได้ชื่นได้ชม โดยอย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังอยู่ น้องออมแอมก็ยังอยู่ เมื่อวานนี้บอสโจก็เพิ่งเปิดโตพระเอกหน้าใหม่ไปหมาดๆเนาะสี่ห้าคนก็สิมีน้องกดรังสิมันต์น้องอีหยังอีกล่ะ เก่งปลาดุกอุยนั่นของเพิ่น เพิ่นก็ได้ออกมาบอกว่าศิลปินหน้าใหม่ก็เข้ามาเยอะแยะ ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เลือก ทุกคนมีสิทธิ์ฝัน ทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอยู่แล้ว แล้วบอสโจน่ะ เพิ่นเป็นผู้บริหาร เพิ่นก็มีแต่ความยินดีให้กับศิลปินให้กับลูกน้องในวงที่สิไปได้ดีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะนับถือหัวใจบอสโจจริงๆ ที่เป็นบอสที่มีแต่ให้ไม่เคยอคติ ไม่ว่าลูกน้องจะไปอยู่ตรงไหนก็ยังฮักคือเก่ากับคำที่เพิ่นบอกโบนั่นล่ะว่า ไปอยู่ไสก็เป็นน้องอ้ายคือเก่านี่ล่ะค่ะ คนที่จะเป็นผู้บริหารระดับสูง ต้องเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และใจกว้างแบบบอสโจนี่แหละค่ะพี่น้อง